ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างนะครับผมเรื่องนั้นเรารู้กันดีนะครับ ในชีวิตจริงเนี่ยเราก็มีทั้งสิ่งที่ถนัดแล้วก็ไม่ถนัดนะครับผมบางคนถนัดเรื่องการซื้อขายบางคนถนัดเรื่องงานบริการอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม พวกเราทุกคนเนี่ยมักจะมีจุดเด่นแล้วก็จะมีสิ่งที่ไม่ถนัดอยู่ในตัวกันเสมอนะครับ แน่นอนนะครับผมในเกม Killing Floor เนี่ยอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ย เขาก็จะมีความสามารถในการจัดการกับศัตรูที่ถนัดแล้วก็ไม่ถนัดนะครับผม คือทุกอาชีพเนี่ยมักจะมีศัตรูที่ตัวเองไม่ชอบอยู่เสมอนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาไล่พูดไปทีละอาชีพเลยแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเขามีศัตรูอะไรที่เขาไม่ชอบกันบ้างนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพโซโล่เป็นอาชีพกิลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเรามักจะมีศัตรูที่เราไม่ชอบอยู่เสมอนะครับผมเชื่อผมเถอะ <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาคุยกันนะครับผมแล้วก็ลองมาบอกผมนะครับว่ามันตรงใจกับที่เพื่อนๆคิดไว้หรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็อยู่ในด่าน Rimili Test Map นะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะว่าด่านนี้โหลดยังไงนะครับผมขออภัยด้วยจริงๆผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าด่านนี้มันมีให้โหลดอยู่ใน Steam Workshop นะครับเอาชื่อนี้นะครับผมไป search แล้วก็ลองหาวิธีลงกันได้เลยนะครับต้องขออภัยจริงๆมันนานมากแล้วผม จำวิธีลงไม่ได้แล้วจริงๆนะครับเพื่อง่ายต่อการทดสอบนะครับเราก็จะขออยู่ในด่านนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาชีพ Berserker นะครับผมถ้าให้ผมพูดเลยเนี่ยที่นึกออกเป็นอันดับแรกเลยนะครับผมยังไงก็เป็น Husk แน่นอนนะครับ เหตุผลที่ Berserker ไม่ชอบ Husk นะครับผมเพราะว่า คือถ้าเราเข้าใกล้มันเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเล่นตั้งแต่ Suicide หรือ Hell ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้าใกล้มันจะโดนเผาแบบนี้นะครับ โอเคซึ่ง damage มันแรงมากๆเลยนะครับผมถ้าเราไม่มีเกราะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะเข้าไปตีมันเนี่ยอ่ะ เสี่ยงโดนเผาอย่างนี้ใช่ไหมถ้ากรณีมันมาพร้อมกับ เลื่อยหรือ Fleshpound นี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม คือรับมือกับพวก Fleshpound ก็วุ่นวายแล้วนะครับเรายังต้องมาระแวงไอ้ตัวนี้มันเผาแล้วอีก คนที่เล่น Berserker เป็นหลักน่าจะเข้าใจกันดีนะครับไหนจะ Husk นะครับมันจะยิงกระตุ้นให้พวก Fleshpound หรือว่าตัวเลื่อยเนี่ย มันคลั่งแล้วก็มาตีเรานะครับอ่า สถานการณ์ที่ผมโชว์ให้ดูตอนนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดแล้วนะครับว่าทำไม Berserker ไม่ชอบ Husk นะครับ คือแบบลำพังสู้กับไอตัวใหญ่ก็วุ่นวายแล้ว ต้องต้องมาสู้กับไอตัวนี้อีก โอเคนั่นก็เป็นความน่ารำคาญของ Husk นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะสู้มันไม่ได้เลยนะครับผมทำคลิปไปหลายรอบแล้วนะครับว่าวิธีรับมือ Husk ตอนเราเล่น Berserker นะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือ หลอกให้มันยิงแล้วก็ เข้าไปทุบเลย โอเคจังหวะต้องเป๊ะนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นมันจะเผาเรานะครับหรือวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นนะครับก็คือปาระเบิด อี เอ็ม พี ออกไปแล้วก็ทุบมันเลย ให้ตายโอเคไปทุบข้างหลังก็ได้ทุบข้างหน้าก็ได้แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าผมชอบเล็งหัวเป็นหลักก็เลย ทุบข้างหน้าเลยแล้วกันจะได้จบๆสำหรับศัตรูตัวต่อมานะครับผมที่ Berserker ไม่ชอบส่วนตัวผมจะนึกถึงหุ่นตัวนี้นะครับผมตัวที่ล็อกขาได้ อ่าเพราะว่ามันทำให้เราไม่สามารถเดินได้นั่นเองนะครับลองนึกภาพว่าคุณผู้ชมกำลังโดน กลุ่มซอมบี้มาเป็นฝูงเลยและกำลังวิ่งหนีอยู่ ผ่านหัวมุมมาเจอล็อกขาวิ่งไม่ออกโดนพวกซอมบี้ลุมตีตายนะครับผม อ่ามันก็จะประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับผมใครที่เคยเล่น Berserker น่าจะเข้าใจกันดีนะครับว่าไอ้หุ่นล็อกขาที่แสบจริงๆเวลาเราเล่น Berserker นะครับแต่ก่อนเวลาเล่น Berserker เนี่ยเราแทบจะไม่กลัวอะไรเลยนะครับเวลาฉุกเฉินเราวิ่งหนีหน้าตั้งได้เลยใครก็วิ่งตามเราไม่ทัน แต่หลังจากไอ้ตัวหุ่นนี้มานะครับผมมันทำให้ เราวิ่งวิ่งอยู่อาจจะโดนล็อกขาได้แล้วก็อาจจะตายได้นั่นเองนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่แสบมากเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับผม Berserker ศัตรูที่เราเจอนะครับที่น่ารำคาญเอาจริงๆมันก็ แบบน่ารำคาญที่สุดเลยผมว่าก็น่าจะมีแค่สองตัวนี้นะครับ สำหรับผมนะครับผม Berserker ก็มีประมาณนี้นะครับก็ Berserker เนี่ยสามารถสู้กับศัตรูแล้วก็ยืนรับการโจมตีได้แทบทุกตัวอยู่แล้วนะครับแม้ว่าบอสบางตัวเนี่ยถ้ากะจังหวะดีๆเราก็พอจะแทงได้อยู่นะครับแต่ว่าตัวที่มีปัญหาจริงๆแล้วก็คือฮัสกับตัวหุ่นล็อกขานั่นเองนะครับที่ผมมองว่ามีปัญหาจริงๆนะครับ มาดูที่อาชีพคอมมานโดกันต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับคอมมานโดนะครับผมถ้าให้ผมพูดจริงๆเลยเนี่ย คือศัตรูที่คอมมานโดโจมตีได้เนี่ยส่วนมากจะเป็นศัตรูตั้งแต่ระดับ small set medium set ลงไปนะครับผมก็คือเนี่ยพวกศัตรูเริ่มต้น พวกนี้ พวกตัวธรรมดาพวกนี้นะครับผมคอมมานโดจะสามารถโจมตีได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะครับ คือสามารถฆ่าได้เอาง่ายๆแบบเป็นศัตรูที่ แบบคอมมานโดเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยโดยเฉพาะพวก Stalker กับ อ่า Crawler นะครับผม อ่ะโอเคไอพวกตัวล่องหนพวกอะไรเงี้ยคอมมานโดยิงเก่งอยู่แล้วแต่ว่าพอเวลาอัพระดับขึ้นมาเป็นพวก พี่เลื่อยกับ Fleshpound นะครับผมใครที่เล่นคอมมานโดเป็นหลักนะครับก็จะเข้าใจเลยว่าผม <laughs> ที่ผมกำลังจะสื่อนะครับผมก็คือถ้าหากว่าเราเจอพวก Giant Set เนี่ย มันเป็นปัญหากับคอมมานโดยังไงอ่ะเป็นปัญหาแน่นอนนะครับผม เพราะอาชีพคอมมานโดเนี่ยถ้าเราลองสังเกตกันดีๆนะครับอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่สู้กับพวก อ่า Fleshpound แล้วก็เลื่อยถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้นะครับผมแต่ว่า มันจะค่อนข้างเปลืองกระสุนมากๆเลยนะครับผมในการฆ่าแต่ละตัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมยกให้นะครับผมศัตรูที่คอมมานโดไม่ชอบนะครับก็น่าจะเป็นสองตัวนี้เลยนะครับผม Fleshpound กับ Scrake นะครับผมแต่แน่นอนว่ามันมี Quarterpound อีกนะครับผมแต่ว่า Quarterpound เนี่ย คอมมานโดพอจะยิงตายอยู่นะครับ เดี๋ยวขอพูดซ้ำอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆเข้าใจผิดก็คือคอมมานโดเนี่ยสามารถที่จะยิงพวก Fleshpound หรือว่ายิง Scrake ให้ตายได้นะครับผม โอเคแต่ว่าถ้าเราไปเล่นในโหมดหกคนนะครับผมเจอ player เยอะๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะถึกขึ้นเป็นแบบ เลือดคูณหกอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้คอมมานโดเนี่ย เวลาเจอพวกเลื่อยหรือ Fleshpound นะครับผมผมบอกเลยว่ายิงกันจนเบื่อแน่นอนนะครับเพราะว่ามันใช้กระสุนในการฆ่าเยอะจริงๆนะครับผมถ้าสำหรับผมผมก็ยกให้สองตัวนี้แหละคือศัตรูตัวฉกาจของคอมมานโดเลยนะครับ อาชีพต่อมานะครับผม support นะครับอาชีพลูกซองนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดเองคนเดียวหรือเปล่านะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าศัตรูที่เวลาผมเล่นลูกซองแล้วผมรำคาญที่สุดนะครับก็คือ Crawler กับ Stalker นะครับ คือมันจะมีเป็นโรคอะไรบางอย่างมันจะยิงไม่ค่อยโดนนะครับผมอ่ะอย่างเวลาผมเล่นปกติเนี่ยมันมันยิงโดนใช่ไหม เพราะว่าตอนตอนเนี้ยอยู่ในห้องโล่งๆเนี่ยมันยิงง่าย แต่พอเวลาคุณผู้ชมไปเล่นในเกมนะครับผม เราจะยิงมันไม่ค่อยโดนนะครับผม คืออาจจะเป็นเพราะว่า hitbox ของตัวละครพวกนี้มันเล็กด้วย หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเวลาคุณผู้ชมเล่น support เนี่ย คือมันจะยิงพวก อ่าตัวล่องหนกับแมงสาบไม่ค่อยโดนนะครับผมอันนี้ผมงงจริงๆนะครับ เวลาเราไปเล่นจริงๆเนี่ยจะเข้าใจเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาเราเล่นพวกปืนลูกซองอะไรที่มันยิงช้าๆนะครับผม คือผมว่าผมก็เล็งตรงนะบางทีอะแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับผมเวลาคุณเล่น support เนี่ย เรามักจะยิง พวกตัวละครพวกนี้ไม่โดนนะครับผม slow งี้ต้องยิงโดนแล้วล่ะ
Beats a Friday night kebab.
เอาจริงๆแล้ว support ก็เป็นอาชีพที่ยิงได้รุนแรงมากๆเลยนะครับผมจริงๆแล้วศัตรูแทบทุกตัวเนี่ย
Just.
support ก็สามารถเป่าได้หมดเลยนะครับ ทุกตัวจริงๆ <laughs> คือพวกเลื่อยกับ Fleshpound เนี่ย Husk อะไรพวกเนี้ยนะครับ คือ support ยิงได้ แต่ผมไม่รู้ทำไมเวลาเล่น support อะ Stalker เนี่ยตัวล่องหนกับ ไอตัวแมงสาบเนี่ย เราจะยิงไม่ค่อยโดนเสมอนะครับผมไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าถ้าเป็นก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
Lovely and jubbly.
แต่นอกเหนือจากนี้แล้ว support ก็ แทบจะไม่ได้กลัวศัตรูอะไรเป็นพิเศษนะครับ ยกเว้นถ้าเผื่อว่าคุณเล่น support ไม่ได้เล่นสาย damage แล้วเจอพวกเลื่อยหรือ Fleshpound ไล่กวดเนี่ยก็ อาจจะทำให้หัวร้อนได้นะครับ เพราะว่าอาชีพนี้มันค่อนข้างวิ่งช้านั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่มี status ในการ เพิ่มพลังป้องกันเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเอาตัวรอดยากหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่ได้แพ้อะไรเป็นพิเศษ ก็จะแพ้ก็แพ้ Stalker กับ Crawler นั่นแหละครับ <laughs> สำหรับ medic นะครับผมหมอเนี่ย อาชีพหมออ่ะสมมติว่าถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมเล่นเป็นแบบฮิวล้วนๆเลยนะครับผม มีอาวุธสองกระบอกนี้นะครับผมเราก็น่าจะรู้กันดีว่ามันเป็นอาวุธที่มันไม่ค่อยแรงนะครับ คือไม่ค่อยแรงที่ว่าหมายถึงว่ามันจะจัดการพวก Giant Zed ไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณผู้ชมจะใช้ปืนฮีโมโกลบินนะครับผมแต่ว่าพอเวลาเรายิง debuff แล้วเนี่ยเราก็ต้องให้เพื่อนช่วยยิงอยู่ดีนะครับเพราะถ้าเรายิงเองเนี่ยจะเปลืองกระสุนค่อนข้างเยอะนะครับ หรือสรุปเลยนะครับผมหมอก็จะไม่ค่อยชอบ เลื่อยกับพวก Fleshpound นั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าลำพังเราเล่นหมอเนี่ยกว่าจะยิงให้มันตายนะครับ ผมบอกเลยว่าเปลืองกระสุนเยอะโคตรๆนะครับ <laughs> หรือถ้าหากว่าเราจะยัดวัดกับมันนะครับ โดยการยิงระเบิดฮิวเราก็สู้นะครับผม ก็ทำได้นะครับผมแต่ว่าเหมือนเดิมครับผม เราจะเสีย ระเบิดฮิวที่ โคตรจะสำคัญนะครับผมในการ support เพื่อน ด้วยการฆ่าเลื่อยกับ Fleshpound อย่างนั้นเหรอ
But many Zeds remain.
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมพวก Fleshpound กับเลื่อยเนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นในโหมดหกคนนะครับผมเลือดมันจะคูณหกนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ยิงตายง่ายๆแบบนี้แน่นอนนะครับถ้าให้ผมสรุปเลยก็คือหมอเนี่ยจะไม่ชอบ Giant Zed นะครับผมก็คือไม่ชอบเลื่อย ไม่ชอบ Fleshpound นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็น Husk เนี่ย ยังพอได้อยู่นะครับผมยังพอที่จะฆ่าด้วยตัวเองได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไร โอเค จะมีปัญหาพวก Fleshpound กับเลื่อยนะครับผมตรงนี้ผมขอรวม Quarter Pound กับ Fleshpound ไว้ด้วยกันเลยละกันนะครับเพราะว่ามัน คิดว่ามันคือประเภทเดียวกันเลยแล้วกันนะครับ นอกเหนือจากนี้พวกศัตรูเริ่มต้นนะครับ ผมว่าหมอไม่มีปัญหาเลยนะครับ ยกเว้น Bloater เนี่ยแหละ ถ้าเราเล่นปืนกลก็ยิงหัวได้ แต่ถ้าคุณใช้ปืนยาฆ่าหญ้านะครับ จะฆ่ามันได้ยากหน่อย เพราะว่า Bloater เนี่ยวิธีการฆ่ามันที่เร็วที่สุดก็คือยิงหัวนะครับ ถ้าหากว่าเรายิง อย่างอื่นใส่มันให้มันตายเนี่ย มันจะค่อนข้างเปลืองกระสุนนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับหมอก็นั่นเลยครับผมไม่ชอบ Fleshpound ไม่ชอบพี่เลื่อยนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือ Demolition นะครับผมก่อนที่จะพูดถึงศัตรูที่ Demolition ไม่ชอบนะครับ ผมขอพูดถึงศัตรูที่เป็นหน้าที่หลักของ Demolition ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ Fleshpound นะครับผมคือ Demolition เนี่ยเป็นอาชีพที่เกิดมาเพื่อฆ่า Fleshpound เลยนะครับ ดูตรงนี้ก็ได้ครับผม เงื่อนไขในการ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือการสังหาร Fleshpound ด้วยอาวุธของ Demolition นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Demolition เนี่ยเป็นอาชีพที่จะยิง Fleshpound ได้ รุนแรงมากๆนะครับ โอเค ด้วยความที่ Demolition นะครับผมเป็นอาชีพเปรียบเสมือนตัว damage ขนาดใหญ่ หมายถึงว่าเป็น damage แบบ carry ของทีมพูดง่ายๆนะครับผมก็คือ Demolition เนี่ยจะรับมือกับ ตัว Fleshpound แล้วก็เลื่อยได้พอสมควรนะครับผมอย่าง Fleshpound ยิงให้ดูแล้วนะครับเมื่อกี้ ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับผมก็คือยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วนะครับ ในขณะที่เลื่อยนะครับผมผมเคยทำคลิปเล่าให้ฟังว่าเลื่อยเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่กันพลังโจมตีนะครับผมแต่ว่า ปืน อาร์ พี จี เซเว่น นะครับหรือว่าปืนที่ผมถืออยู่เนี่ย มันสามารถที่จะยิงอัดหัวใส่เลื่อยได้เลยนะครับแล้วก็จะทำ damage ได้แรงมากๆเลยครับ โอเคก็ไปลองกันดูนะครับผมอันนี้ผม บอกถึงหน้าที่หลักของ Demolition ก่อนแล้วกันนะครับก็คือเป็นหน้าที่ในการต่อกรกับ Giant Safe ทั้งสองตัวนะครับทีนี้มาพูดถึง ศัตรูที่ Demolition ไม่ชอบกันบ้างนะครับอย่าง Siren ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเล่น Demolition ใหม่ๆ และยังไม่ได้ อัพถึงเลเวลสิบห้านะครับและไม่มีสกิล Sonic Resistance Round นะครับผมสกิลเนี่ย คุณผู้ชมจะปวดหัวกับ Siren มากๆนะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมยิงลูกระเบิดใส่ตอนที่มันกรีดนะครับ ระเบิดของเราจะทำทำงานไม่ได้ <laughs> คือระเบิดด้านไปเลยนั่นเองนะครับผม ก็จัดได้ว่า Siren เนี่ยจะเป็นอาชีพที่ Demolition ช่วงเวลแรกๆไม่ชอบนั่นเองนะครับ แต่ผมเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับผมต่อให้มันกรีดแล้วอ่ะ กรีดมา กรีดเร็ว ก็ยิงยัดเข้าไปได้นะครับผมแบบนี้ โอเค นอกเหนือจากนั้น Demolition ก็ไม่ได้มี ตัวละครที่เกลียดอะไรเป็นพิเศษนะครับผมแต่ผมจะขอพูดในเชิงว่า Demolition เนี่ยจะไม่ชอบศัตรูที่เข้าใกล้ตัวเขาแล้วกันนะครับผมอย่างเช่นพวก Cover Stalker นะครับพวกเนี้ยมันจะเข้าถึงตัวได้เร็วมาก Demolition ก็จะไม่ชอบนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยอาวุธของ Demolition มันจะเป็นอาวุธ ระยะกลางถึงไกลนะครับผมเพราะว่าระเบิดเวลายิงใกล้ๆมันก็ไม่ระเบิดแบบนี้นะครับ แต่ปัญหานั้นจะหมดไปทันทีถ้าคุณผู้ชมมีลูกซองระเบิดนะครับผม การมาของลูกซองระเบิดเนี่ยมันทำให้ Demolition เนี่ย สามารถรับมือกับพวก Stalker กับ Cover ได้ง่ายมากๆนะครับผม เพราะว่า เรายิงระยะใกล้มันก็ตายนะครับผม มันจะกลบจุดบอดของ Demolition ได้แบบดีเยี่ยมเลยนะครับผมจากเดิมที่ Demolition เนี่ยไม่ชอบให้ศัตรูเข้าใกล้นะครับ การที่มีลูกซองระเบิดมาเนี่ย ต่อให้ศัตรูเข้าใกล้เป็นตัวอะไรนะครับผม Demolition ก็สามารถที่ยิงปุ๊บได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับผมเลยยกให้ Demolition เนี่ยเป็นอาชีพที่สนับสนุน เรียกว่าอะไรดี อยากให้ผู้เล่นใหม่นะครับผมเล่น Demolition กันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่โจมตีได้แรงมาก แล้วก็ข้อเสียเนี่ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมอย่างที่บอกว่าตัวละครที่แพ้ทางเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยนะครับผมจะมีแค่อย่างเดียวก็คือเราจะตายง่ายนั่นเองนะครับเพราะเลือดน้อยมาที่อาชีพ Firebug กันนะครับผมอาชีพ Firebug เนี่ยเป็นอาชีพที่ดีมากๆในการยิงระยะใกล้นะครับเขาสามารถจัดการพวกเซตเริ่มต้นได้แทบทุกตัว <laughs> ยกเว้นอ่าเลื่อยแล้วก็ Fleshpound นะครับผมแต่ว่าไม่ถึงขั้นกับสู้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Firebug มีปืนแรงๆเยอะมากนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Husk Cannon นะครับ ที่มันจะสามารถชาร์จยิงแล้วก็ทำ damage อย่างรุนแรงใส่ Fleshpound นะครับผมแต่ถามว่าเลื่อยโดนไหมก็โดนนะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว Firebug เนี่ยเป็นอาชีพที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับพวกศัตรูแบบระดับ small size จนถึง medium size นะครับ ถ้าว่าคุณใช้ปืนไฟหรือว่าอาวุธของ Firebug ในการจัดการกับพวก Fleshpound หรือว่าเลื่อยนะครับผมคุณจะพบว่ามันจะต้องใช้กระสุนเยอะพอสมควรในการฆ่านั่นเองนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับพวก Demolition ที่มันแบบตุ้มสองตุ้มก็คือไปแล้วนะครับ แต่อย่างอันนี้ที่เห็นมันตายง่ายเนี่ยก็เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าผมอยู่คนเดียว ถ้าเผื่อว่าอยู่หกคนเลือดมันจะคูณหกนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเล่นแรก ๆนะครับผมแล้วมีแต่อาวุธที่เป็นแบบประเภทเผาไหม้นะครับ ถ้าเผื่อว่าเจอเลื่อยเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำให้เอาปืนไฟไปยิงมันสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าสังเกตนะครับ มันจะทำให้เลื่อยมันส่ายไปส่ายมานะครับ จะทำให้ Sharpshooter ยิงหัวเลื่อยยากนะครับ ก็บอกไว้ตรงนี้ด้วยเลยนะครับ ว่าเวลาเล่นปืนไฟนะครับ ถ้าทีมมี Sharpshooter อย่าปืนไฟไปยิงนะครับ เพราะมันจะทำให้เลื่อยมันสะบัดหัวไปมานะครับผม Sharpshooter เขาจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ แต่ยกเว้นว่ามันเข้าประชิดตัวแล้วจริง ๆ แล้วมันจำเป็นต้องยิงนะครับ อันนั้นก็เต็มเหนียวเลยนะครับ ผมจะเผาจะอะไรก็จัดเต็มเลยนะครับ ก็ถ้าสรุปนะครับผมก็คือ Firebug เนี่ยสามารถรับมือกับศัตรูเริ่มต้นได้แทบทุกตัวนะครับผมเอาเป็นว่าทุกตัวเลยดีกว่า ยกเว้นเลื่อยกับ Fleshpound นะครับผมมันจะต้องใช้กระสุนในการยิงเยอะกว่าตัวปกตินั่นเองนะครับ ในคลิปล่าสุดนะครับผมมึงจะพูดไปว่า Gunslinger เป็นอาชีพที่โซโล่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นศัตรูแทบทุกตัวนะครับผม Gunslinger เขาจัดการได้หมดแม้ว่าจะเป็นพวก Giant Size ก็ตามนะครับ ลองเลยแล้วกันยิงไม่ค่อยโดนโอเคแล้วก็มามา โอเค ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นพวก Giant Set นะครับผมสำหรับ Gunslinger เนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ย Gunslinger ผมมาเล่นเนี่ยผมมีปัญหากับ Stalker ที่สุดเลยนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับว่า Gunslinger เนี่ยเป็นอาชีพที่ เลือดน้อยมากๆนะครับผม แล้วถ้าทีมคุณไม่มีคอมมานโดเนี่ยคุณคุณเจอกับ Stalker นะครับผม คุณจะเจอตอดเลือดแบบ แป๊บเดียวคือแบบแป๊บๆคือเราจะตายแล้วนั่นเองนะครับผม ถ้าใครที่เล่น Gunslinger เป็นหลักนะครับผมเห็นด้วยกับผมไหมครับ คือผมไม่มีปัญหากับพวก Crawler นะ เวลาเล่น Gunslinger เนี่ยมันยิงไม่ยากเลย แต่ว่า Stalker เนี่ยคือที่สุดของผมละ <laughs> คือมันมองไม่เห็นนะดู แล้วเวลาเราแบบ บางทีเรากำลังเล็งตัวข้างหลังอยู่ แล้วโดน Stalker ตอดเนี่ยแบบผมโคตรเกลียดเลย อ่ะสมมติว่า
Night kebab. Just.
สมมติว่าผมกำลังจะเล็ง Husk ละกัน สมมติว่าผมเจอ Husk
Out to kill you. Oh,
เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมก็จะยิงอ่ะเจอ Stalker ผมก็ยิง อันนี้ผมจะได้ยิง Husk ใช่ไหมผมก็ต้องมาแบบเนี่ยประประสาทเสียกับพวก Stalker เนี่ย <laughs> คือมันมองเห็นยากมากอะ นั่นแหละครับ คือผมเชื่อเลยว่าใครที่เล่น Gunslinger ต้องคิดเหมือนผมแน่ๆว่าปัญหาคือ e Stalker เนี่ยแหละ น่ารำคาญที่สุดละ <laughs> ถ้าเผื่อว่าทีมเรามีคอมมานโดก็สบายนะครับ แต่ถ้าไม่มีจะเจอปัญหาโดน Stalker ตอดเลือดเรื่อยๆนั่นเองนะครับ สำหรับ Sharpshooter นะครับผมกรณีคุณผู้ชมเล่น Sharpshooter สายปืนหนักนะครับ อย่างเช่น เอ็ม เก้าสิบเก้า หรือว่าพวก Railgun นะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมจะไม่ชอบนะครับผมก็คือการที่ Stalker กับ Prowler นะครับผมผมขอเรียกว่าผมขอเรียกว่าตัวล่องหนกับแมงสาบแล้วกัน เวลาพวกมันเข้าใกล้นะครับ เวลาคุณเล่น Sharpshooter เนี่ยผมบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะครับ ก็คือ พอเวลาคุณเล่น Sharpshooter เนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอก็คือ ไอ้พวก แมงสาบกับตัวล่องหนนะครับผมมันจะชอบลุมเข้ามาที่เราเป็นพิเศษนะครับ คือลองสังเกตเวลาเราเล่นอาชีพอื่นอะ เราจะนั่งซูมจะอะไรเราไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาคุณเล่น Sharpshooter เนี่ยไอ้พวก ตัวล่องหนกับแมงสาบนะครับ มัน
Kebab.
จะชอบลุมเข้ามาที่เรานะครับ
Invisible women out to kill you.
แล้วด้วยความที่ว่า Sharpshooter นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเผื่อว่าเราเล่นพวก ปืนหนักนะครับผมคุณจะไม่ค่อยมีปืนเร็วๆมายิงนะครับ อย่างปืนที่ดีที่สุดก็คือปืนติดตัวของเราเนี่ยแหละครับ ปืนพกเนี่ยแหละใช้ในการยิงพวก ตัวล่องหนกับแมงสาบนะครับผมหรือว่าถ้ามันไม่ทันจริงๆนะครับผมก็ เอามีดมาฟันเลยก็ได้นะครับ
Damn, it's that invisible bitch again.
เพราะว่ามีดของเราเนี่ยฟันทีเดียวพวกมันก็ตายเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นความยากเอว มันก็ตายนะ โอ้เดี๋ยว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 เห็นไหมครับ โคตรแรง คือตอดแค่แบบนิดเดียวนะครับผม Sharpshooter ก็แทบจะสู่ขิตแล้วนั่นเองครับ ถือได้ว่าเป็นศัตรูที่สำหรับผมเนี่ยผมยกให้สองตัวเนี้ยตัวล่องหนกับแมงสาบนี่คือแบบ
Beats a Friday night kebab.
เป็นศัตรูที่เวลาเล่น Sharpshooter แล้วรู้สึกรำคาญที่สุดละ
Just.
นอกเหนือจากนี้นะครับผมถ้าเกิดเจอเลื่อยหรือว่าเจอ Fleshpound นะครับ บอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับผม ถ้าเราเล่นปืนแรงๆอยู่แล้วเนี่ยเอายิงอ่ะ
Chainsaw?
ยิงไม่โดน ถ้าเราเล่นปืนแรงๆอยู่แล้วเนี่ยยังไงเราก็ยิงตายอยู่แล้วนะครับกลายเป็นว่าพวกตัวใหญ่เนี่ย ในสายตาของ Sharpshooter ได้เห็นไกลๆ ไม่น่ากลัวเลยนะครับผม
That is practice.
แต่ถ้าเผื่อว่าเจอล่องหนมาเนี่ย แล้วเรากำลังเล็งตัวใหญ่ๆอยู่
Kind of cloak.
แล้วโดนพวกนี้มาลุมต่อนะครับอ่ะดูเลือดผมดิ
Lovely and
จะตายเอานะครับผม ฉะนั้นศัตรูอันดับหนึ่ง
start.
อันดับหนึ่งอันดับสองของ Sharpshooter เนี่ยก็คือพวกตัวล่องหนกับแมงสาบเนี่ยนะครับ หมดยัง นี่โอ เค
Cut you down to size, pal.
ไปที่อาชีพต่อไปกันเลยครับ โอเคครับสำหรับสวาทนะครับผมสำหรับสวาทเนี่ยผมมองว่าตอนที่เขายังมีระเบิดแฟลชกับมีเกราะนะครับผมว่าเขาค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับผมก็คือช่วงที่มีเกราะมีระเบิดเนี่ยแทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับผม เจอตัวเล็กก็สามารถยิงได้เจอ Bloater ก็ headshot ได้เจอแมงสาบก็ยิงได้ล่องหนก็ยิงได้ Husk ก็ยิงได้เลื่อยถ้าเราปาระเบิดแฟลชแล้วยิงหัวก็ฆ่าได้ ลองให้ดูสักหน่อยเผื่อว่าคุณผู้ชมมาดูช่องผมเป็นครั้งแรก ครับคือสวาทเขาเก่งอยู่แล้วนะครับผมหายห่วงเลยเรื่องแบบ พลังโจมตี แล้วก็หมายถึงเรื่องแบบ พอเวลาเราโดนโจมตีเนี่ยเลือดเราก็จะแบบค่อนข้างถึกทนนะครับผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ สำหรับสวาทนะครับผมตอนที่เขายังมีเกราะมีระเบิดแฟลชเนี่ยอย่างที่เห็นแล้วนะครับคือเขาแทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับผมก็คือสามารถที่จะบวกได้แทบทุกตัวนะครับแต่ว่าสวาทจะมีปัญหาทันทีนะครับผมถ้ากรณีที่ระเบิดแฟลชหมดนะครับ จากเดิมที่เราแทบไม่กลัวพวก Giant Zed เลยนะครับผมทีนี้ถ้าเผื่อว่า Giant Zed โผล่มาเนี่ย ซวยแล้วครับผมอันเนี้ยไม่รู้จะฆ่ายังไงแล้วนะครับอ่ะสมมติว่าสมมติว่าผมซื่อสัตย์ไม่เก็บ ไม่เก็บกล่อง ผมจะฆ่า Giant Zed ยังไงถามจริง อ่ะยิงอัดหัวเลยใช่ไหมลอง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 มา ขอขอระยะดีๆก่อน เอาทีละตัว นี่ครับมีเจ็บแน่นอน โอเคนี่ก็คือสถานการณ์ตอนที่เราไม่มีระเบิดแฟลชนะครับอย่างที่เห็นเลยว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ วุ่นวายโกลาหลไปหมดเลยนะครับผมเลยบอกว่าสวาทเนี่ยตอนที่เขามีระเบิดแฟลชเนี่ยเขาแทบจะสู้ได้ทุกตัวนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าไม่มีระเบิดแฟลชขึ้นมาเนี่ย ศัตรูที่สวาทจะไม่ชอบก็คือพวกเลื่อยกับ Fleshpound เนี่ยแหละครับผมเพราะว่าเราจะ stun ยิงมันไม่ได้แต่ถ้าเราจะยิงมันแบบ สดๆเลยเนี่ย มันก็ส่ายหัวไปมานะครับผม ต้องแบบ อ่าล็อกยิงยากนิดนึงหมายถึงว่าเราต้องแบบขยับมือตามหัวมันนะครับมันก็จะลำบากขึ้นอีกหน่อยนั่นเองนะครับก็สรุปเลยก็คือสว่างตอนมีระเบิดแฟลชเนี่ยเจอได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเผื่อว่าระเบิดแฟลชหมดปุ๊บ พวกการรับมือพวก Giant Zed เนี่ยก็จะวุ่นแบบยากขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับ สำหรับอาชีพ Survivalist นะครับผม อืม จริงๆพูดยากนะครับว่าไม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ Survival มันใช้ปืนได้ทุกอาชีพอยู่แล้วใช่ไหม ผมว่าสิ่งที่ Survival จะไม่ชอบอ่ะ มันขึ้นอยู่กับปืนที่เขาถือนั่นแหละครับ คือถ้าเผื่อว่าเราเอาปืนที่รับมือพวกศัตรูเริ่มต้น เราก็จะไม่กลัวมัน หรือว่าไม่รำคาญมัน แต่ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมไม่ได้ซื้อปืนที่มาจัดการกับพวกตัวใหญ่ คุณผู้ชมก็อาจจะรำคาญมันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมพูดไม่ได้เลยว่า Survival เนี่ยแพ้ใครเป็นพิเศษนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับปืนที่เราถือนะครับ ว่าปืนเราเอามายิงใคร เรามายิงพวกตัวเริ่มต้นหรือว่าเอามายิงตัวใหญ่นะครับ แต่เวลาผมเล่นปกติเนี่ยก็จะไม่ค่อยพ้นสองกระบอกนี้นะครับผมระหว่างตัวลูกซองน้ำแข็งกับ เอส อาร์ จี Locus นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยปืนนี้พอเวลาเรายิงไปนะครับสมมติเราเจอศัตรูเป็นฝูงๆเนี่ยลากมายิงแค่นัดเดียวนะครับผมมันก็จะโดนแมลงสัตว์กัดต่อย <laughs> จนตายไปนั่นเองนะครับผมจุ๊บโอเค แต่ว่าถ้าปืนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะแก่การเคลียร์พวกศัตรูตัวเล็กนะครับผมทีนี้ผมจะมีปืนลูกซองน้ำแข็งนะครับผมเอาไว้จัดการกับเลื่อยนั่นเองนะครับกรณีเวลาเราเจอเลื่อยเนี่ยเราแช่แข็งมันนะครับแล้วก็ยิงยัดหรือว่าเอาอีกปืนหนึ่งมายิงยัดหรืออะไรหรือให้เพื่อนช่วยเรายิงอะไรก็ว่ากันไปนะครับลูกซองน้ำแข็งนี่ของดีจัดๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะเล่นกับ Survival เนี่ยอุ้ยตีลังกาใส่เกียร์ซัมเมอร์สองโอเคครับผมก็สรุปงี้ดีกว่าครับว่า Survival เนี่ยคือไม่ได้กลัวศัตรูตัวไหนเป็นหลักนะครับผมมันอยู่ที่ว่าเราเตรียมอาวุธมายิงศัตรูตัวไหนต่างหากนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคนเล่นเองเลยนะครับผมว่าเขาจะกลัวไม่กลัวเขาเตรียมอาวุธมาดีแค่ไหนนะครับผมอย่างลูกซองน้ำแข็งเนี่ยผมก็จะเตรียมมาจัดการกับพวกตัวใหญ่แช่แข็งมันแล้วก็ให้เพื่อนช่วยยิงส่วนอันนี้ผมก็จะเอามายิงตัวเล็กอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับอ่าไม่ใช่ Berserker Survivalist นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะใช้เวลาในการอัดนานพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่าเรายิงยาวในอาชีพแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนจบคลิปเนี่ยถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆเป็นเมนอาชีพไหนนะครับผมแล้วก็รำคาญตัวไหนเป็นพิเศษตอนเล่นนะครับถ้าหากว่าตรงกับผมก็ถือว่าเราน่าจะค่อนข้างแม่นยำพอสมควรนะครับผมแต่ถ้ามีตัวละครหรือว่าศัตรูตัวไหนนะครับผมที่เพื่อนๆรำคาญมากตอนเล่นอาชีพนั้นแล้วผมไม่ได้พูดไปนะครับก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมเราจะได้เผื่อบางตัวผมนึกไม่ออกนะครับผมจะได้แบบค่อยๆมาแชร์ <laughs> เรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับแปลว่าเราสนิทกันจริงๆแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ